สวัสดีครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลครับ มื้อนี้ ผมสิพามาพี่พี่น้องมาเบิ่งหัวมันครับ นี่ครับ บรรยากาศหกแห้งครับ แต่ว่าเงานี่ สิเบิ่งสิงัดให้เบิ่งครับ เงาซ้ำนี่ว่าเพิ่นหกหกจังซี่มันสิหัวใหญ่บ่
สวัสดีค่ะ นักเรียนมาแต่โรงเรียน
บ่ได้ใส่รถเนาะครับจะใส่ ใส่เหล็กงัดเอานะครับ นี่เหล็กเหล็กงัดแบบนี้ ซื้อมานี่ร้อยกว่าบาทครับ ผมจะใส่แบบหันหน้าไป ให้งามมันไปทางหน้าครับ เวลาถอดออก ถอดออกสิถอดง่ายจังซี่ครับ แต่ว่าเวลาเราเอาใส่มันก็ง่ายคือกัน เสียบไว้จังซี่ครับ
เดี๋ยวเด้อ
นี่ครับย่ำย่ำงัดเข้ากับเสียบไปจังซี่ครับ ดึงจังซี่
Oh my gosh.
มันก็ ดินข้างล่างมันยังก็ยังสุ่มอยู่ครับเพราะว่ามันก็ ฝนตกเดี๋ยวประมาณสองอาทิตย์ เบิ่งหัวมันครับ ก็มีขาดแน่น้อยนึงครับ เจ้าก็ เดี๋ยวแนะนำ แล้วเบิ่งอีกเงาหนึงครับ
พอได้อยู่ค่ะ
ครับเกี่ยวเขาจังซี่เนาะ นี่ครับ งัดขึ้นข้างบน
พ่อ
เวลาถอดก็ถอดง่ายครับ นี่ครับ พอได้อยู่ครับผมว่าทำนี่
ลูกก็บ่ลูก <laughs>
พี่บอกว่า
ครับ
ให้เพิ่นเฮ็ดเบิ่งค่ะ
ดึง
ให้เพิ่นเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดได้บ่
<laughs> อุ้ย
<laughs>
ขึ้นอยู่เนาะ
เฮ็ดหลาย
นี่ครับเพิ่นเพิ่นพูดหน่อยๆเพิ่นก็ยังเห็ดขึ้นนะ ง่ายครับ
เมื่อย
<laughs>
นี่ครับพี่หนอ เป็นยังไงครับ มีหัวเลยครับ ตกแรงมากก็มา ดึงมันเถอะละ มาถึงข้อนะครับถึงข้อก็พอ เบื้องต้นนี้ครับ
<laughs> ดินแตกเลยค่ะ
ไปเข้ามาแล้วก็เยอะ เริ่มกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะ ชีวิตแบบบ้านบ้าน
เอาเบื้องหัวนี่ครับ
กระโดดเลย
กระโดดเลย
อืม หัวใหญ่อยู่ เหง้ามันใหญ่ ขาดก็มี
ถ้าขาดจังซี่ก็เฮาก็เอาบักจกเอาจอบ
นำหัวที่มันขาดค่ะ แล้วจากหมูแล้วของทุกมื้อก็ได้มาก่นมันนี่ล่ะค่ะ
พี่น้องนี่
รก
อยู่ในห้องหกนี่ครับ เบิ่งแต่เบิ่งหัวมันเด้อ แต่เบิ่งหัวมันครับ
คืออุ่มปุ่มใช่
ก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันบ่บ่ หลายปานใด
เพราะเวลากูเห็นแล้วมันจะเห็นได้ทำไม
หัวใหญ่เติบค่ะ
อัดรถบ่
รกเติบอยู่เด้อค่ะนี่ รถ
เฮ็ด
รถไถบ่ใช้ ใช้แรงงานเจ้าของ
เฮ็ดหน้ายางแล้วบ่มีหยังเฮ็ดครับก็ค่อยเฮ็ดไปครับ ประหยัดไปนำล่ะครับ ซึ่งรถไถเพิ่นก็สิบ่ว่างนำแน่ล่ะ ถ้าเบิ่งเงานี่ครับพี่น้อง สิเป็นหัวบ่ สิมีเอ็นๆแน่ครับมันคือสิถือร่มเพิ่นคือสิร่มนะครับ ถ้าเบิ่งมันสิมีหัวบ่ ขาดครับ
ขาดแล้วนี่เสียง อืม
ที่เอาพันน้ำเพิ่นเพิ่นก็สิว่า พันหยังล่ะ แปดเก้าเพิ่นว่าบ่หรือแปดหกนี่ล่ะครับ ผมก็บ่แน่ใจ นี่ครับน้ำหัวหัวมันขาด เหงาเลยครับ คุณน่ะ
อ
ยังมีต่ออีกอยู่
ื ม
เอาเยอะเหงานะครับ ขอดินออกก่อน
เหง้านี้เป็นจั่งใดคะ อืม เหง้านี้ก็ได้อยู่
งัดงัดเสาโอ้งัดแรงแล้วก็ งัดเสาเขาก็เอาเอาไป ล่อสีครับ เฮ็ดแห้งขาย ขาดอีกแล้ว ตามหัวครับ เกือบ
ลองเบิ่งเหง้านี่ค่ะ เป็นแนวใด
เกือบบ่ล้ม แมคโครขงัดครับ
กระโดดเลย ป่า ป้า อู้มองนี้ยัง
ส่ำแขนไอติมบ่
ไงกลัว
กำบ่หุ้มค่ะ มีเหง้า มีหม้องงามบ่งาม หม้องเกิดกับบ่เกิดพร้อม ปลูกก็บ่ค่อยเกิด
ครับ
ก็ต้องงัดก่อน งัดเอา
ก่อนลาพี่ลาน้องไปก็เอาเอาเงานี่ให้เบิ่งก่อนครับ นะครับ
ยังงัดเอา พอทำไม่งัดเลย
เอา
อืม ใหญ่คือกันค่ะ
นี่ครับเบิ่งเงานี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่ อยากให้พี่ให้น้องเบิ่ง การทำมาหากินแบบบ้านบ้าน อันนี้ลูกเพิ่นของัดค่ะ ลูกสาวอยู่เขตพามานำซุมื้อ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ